นีโอคลาสสิก นีโอคลาสสิก นักปราชญ์ในสมัยกรีกมีอิทธิพลในการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศกรีซ และโรมก็ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการจัดตั้งรัฐบาล เป็นเหตุให้โรมได้รับองค์ประกอบจากสองอารยธรรมที่โดดเด่น สถาปัตยกรรมของโรมันได้รับอิทธิพลจากกรีกยุคตอนต้น และโรมันก็ได้สร้างรูปแบบของเขาเองในการเพิ่มความโค้งและวงกลม การสร้างรูปแบบโค้งรวมกับสถาปัตยกรรมของนีโอคลาสสิกเห็นได้ชัดเจนในอาคาร เช่นอาคารที่สหรัฐอเมริกา ทำเนียบขาวในรัฐวอชิงตันดีซี เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญศูนย์กลางของรัฐเขตทั่วอเมริกา ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เป็นช่วงที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ส่งผลให้สังคมและจิตใจของผู้คนเปลี่ยนไป จึงหันกลับมาสนใจศิลปะคลาสสิก จึงเกิดเป็นคลาสสิกใหม่ สถาปนิกชื่อดังในยุคนี้คือ บูลีและลีด็อก พวกเขาเป็นสถาปนิกที่แตกต่างจากสถาปนิกคนอื่นในสมัยนั้น อย่างแรกคือใช้รูปทรงเรขาคณิตอย่างชัดเจน พื้นผิวอาคารเรียบแบน ไม่มีการตกแต่งอย่างฟุ่มเฟือย อาจกล่าวได้ว่าสถาปนิกสองคนนี้ทำให้ยุคบาโรกและร็อกโคโค่ถึงจุดจบโดยสิ้นเชิง สถาปัตยกรรมเด่นในยุคนี้ส่วนมาก ยึดประโยชน์ใช้สอยของอาคารเป็นหลัก และยังสะท้อนออกมาในรูปโฉมของอาคารภายนอก เช่น บ้านของอันเดปาลาดิโอ
Hello.
อาคารหลังนี้ออกแบบโดยเขาที่เป็นสถาปนิกก่อนยุคนีโอคลาสสิก แต่ผลงานของเขามีอิทธิพลต่อยุคนีโอคลาสสิกอย่างมาก เช่น บ้านหลังนี้ วิลล่าโรตันดา อาคารหลักทรงสี่เหลี่ยมรูปบาศก์ ข้างบนมีโดม และบนด้านทั้งสี่มีเหมือนกันทุกประการ นำเอาสถาปัตยกรรมสมัยกรีกโรมันมาใช้ใหม่ โดยใช้หลักการโบสถ์ในอุดมคติของอัลเบิร์ต ที่กล่าวว่าต้องมีแปลนแบบ centralized และความสมมาตร symmetrical ซึ่งศาสนาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคฤหาสน์หลังนี้เลย ด้วยความจงใจในการเอาด้านหน้าของวิหารโรมันมาใช้ จากความเชื่อมั่นของเขาว่า คลาสสิกโบราณในรูปแบบนี้เหมาะสมที่สุดในแง่ความงาม ประโยชน์ใช้สอย และมีการดัดแปลงจนเกิดเป็นรูปแบบใหม่ที่เรียกกันว่า พาลาเดียนิซึม และรูปแบบนี้ยังคงเป็นที่นิยมจนถึงศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 Gothic revival ในยุคกลาง อาคารถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความประทับใจทางด้านจิตใจ แต่ต่อมาในยุค 80 เครื่องจักรถูกพัฒนาขึ้นให้มีความเร็วในการทำงานมากยิ่งขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยเครื่องจักรกลับไม่ได้รับความชื่นชมเท่าไหร่นัก ผู้ที่ชื่นชมใน Gothic style นั้น คิดว่าอาคารควรมีความหมายทางด้านจิตใจมากกว่านี้ จึงเกิดเป็น Gothic revival โดยมีเซอร์จอร์จ กิลเบิร์ต สกอตเป็นแกนนำสร้างโบสถ์สไตล์ Gothic revival และโกธิกจะโดดเด่นในเรื่องของหลังคาแหลมสูง มีหอคอย อาร์ตโค้งยอดแหลม รูปแบบการทำซ้ำของเสา และมีการประดับไม้กางเขน รวมถึงรูปปั้นที่มีชื่อว่ากากอย มีข่าวลือประหลาดเกี่ยวกับวิลเลียมแบ็กฟอร์ด
Hello?
ที่บ้านของเขามีความยิ่งใหญ่เหมือนมหาวิหาร ใช้หอคอยอยู่ตรงกลาง ซึ่งตรงนั้นเขาใช้เป็นที่รับประทานอาหาร ในยุคนั้น Gothic revival เติบโตในความนิยมของทุกคนทุกระดับ ตั้งแต่หนังสือพิมพ์ไปจนถึงมานั่งในสวน อย่างที่เห็นได้ชัดคือ The House of Parliament อาคารรัฐสภาของอังกฤษในลอนดอน อาคารหลังนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในสถาปัตยกรรม ภายใต้การฟื้นฟูโกธิกทั้งหมด ออกแบบโดยเซอร์ชาร์ลแบร์รี่และเอเวลบีพูจิม อาคารแห่งนี้เป็นอาคารราชการอันมโหฬาร ซับซ้อนด้วยองค์กรของรัฐบาล ขณะเดียวกันก็เป็นศูนย์รวมความรักชาติ ความภาคภูมิใจของชาติอังกฤษ จุดที่น่าสนใจคือเป็นอาคารที่มีการผสมกันอย่างน่าประหลาด ภายนอกเห็นได้ชัดคือความสมบูรณ์แบบ และความซ้ำซากน่าเบื่อ เพราะความใหญ่โตและยืดยาวของอาคาร แต่ขณะเดียวกันเส้นกรอบนอกที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่สม่ำเสมอ ให้ความรู้สึกเร้าอารมณ์อย่างน่าประหลาด ลักษณะที่แตกต่างกันนี้ รวมกันอยู่ในอาคารหลังนี้อย่างไม่น่าเชื่อ Eclecticism ในศตวรรษที่ 19 มีการแยกความคิดเป็นสองสาย สายแรกเรียกว่าสายสถาปัตยกรรม อีกสายเรียกว่าสายเทคโนโลยี สายสถาปัตยกรรมนั้นมีความสนใจและลุ่มหลงกับการฟื้นฟูรูปแบบสถาปัตยกรรมในอดีต ส่วนสายเทคโนโลยีนั้นกลับมีความสนใจในเรื่องของวัสดุจำพวกเหล็ก ซึ่งในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนี้ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ จุดเด่นของยุค Eclecticism นี้คือเทคนิควิทยาการก่อสร้างของวิศวกร มีอยู่ 3 รูปแบบ คือ 1. การคลุมพื้นที่อันมหาศาล เกี่ยวเนื่องมาจากระบบอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เพื่อประโยชน์ทางการค้าขาย โดยมีการจัดนิทรรศการจัดแสดงสินค้าใหม่ๆ จากขนาดเล็กจนในที่สุดกลายเป็นนิทรรศการนานาชาติขนาดใหญ่ในกรุงลอนดอน
Hello.
ในปี 1851 ได้มีการจัดนิทรรศการที่อาคารคริสตัลพาเลซ โดยจุดเด่นของอาคารนี้คือการใช้วัสดุเหล็กและกระจกแผ่นทั้งหมดเป็นครั้งแรกในยุคนั้นที่นำเอาส่วนประกอบมาสร้างณที่ก่อสร้าง ซึ่งเป็นระบบสำเร็จรูป Prefabrication System ที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬาร ผลที่ตามมาคือ ความงามแบบใหม่ดูเบาบาง โดยเฉพาะกระจกที่ทำให้เกิดความโปร่งแสงแตกต่างจากอาคารโบราณที่ดูทึบตัน 2. การเชื่อมต่อช่องว่างอันมหึมา ตั้งแต่ในสมัยอดีต มนุษย์พยายามเชื่อมต่อช่องว่าง พวกแม่น้ำลำคลอง แต่เพิ่งได้บรรลุจุดหมายในศตวรรษที่ 19 มีการนำเหล็กหล่อเชื่อมต่อเป็นโครงสร้าง เช่น สะพานเซเว่น ที่เป็นการเปิดทางไปสู่วิวัฒนาการขั้นต่อไป 3. การเอื้อมขึ้นสู่ความสูงอันเสียดฟ้า เช่นหอไอเฟล ที่เป็นจุดเด่นของงานนิทรรศการนานาชาติที่กรุงปารีส ออกแบบโดยวิศวกรที่ชื่อว่ากุนสตาฟ ไอเฟล เขาใช้หลักก่อสร้างฐานสูงรับสะพานเหล็กที่เขาเชี่ยวชาญ หอไอเฟลนี้สูง 27.12 เมตร มี Outdoor และ Inner Space ที่เชื่อมต่อกันได้ หอไอเฟลประกอบด้วยฐาน 3 ระดับ ฐานที่กว้างที่สุดประกอบด้วยโครงสร้างมหึมา เอียงลาดจากมุมทั้ง 4 ขึ้นไปพบกัน ใช้เป็นฐานสังเกตการณ์หรือชมวิวทิวทัศน์ที่สูงที่สุด อาคารจะมีการเกี่ยวพันสาดสอดกันไปมาอย่างมาก ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์